ครับก็สวัสดีบรรดา FC ของวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างนะครับ 0907472052 0629497908 นะครับวันนี้นะไปเร็วๆหน่อยเนาะพูดนานงานน้อยครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ นะครับถอดประกอบ ปั้มขาว 6610 นะครับ ฝ่ายอย่างเนาะใครรู้แล้วเก่งแล้วผ่านไปครับ อันนี้เอาไว้ให้คนที่อยากทำหรือกำลังหัดทำดู นะครับบางคนคิดว่ามันจะถอดเหมือนอย่างพวก5,000ไม่ใช่ครับเนาะตอนผมทำที่แรกก็ปวดหัวเหมือนกันเนี่ยว่าจะประกอบไอ้ถอดมันก็ถอดยังถอดยากเลยถ้าคนไม่รู้ นะครับประการแรกครับเนาะเนี่ย น็อตเบอร์19ครับ บล็อกเบอร์19ครับ ไอ้ตอกเอากิ๊บมันกิ๊บพับให้มันออกแล้วก่อนครับน็อตเบอร์19ยิงครับ แล้วก็คันนะครับตอนต่อไปก็นี่แหละครับสกัด ซัดเปรี้ยงไปเลยครับทีเดียวกายออก นะครับพอทีเดียวกายออกแล้ว ก็ยิงอันนี้เลยครับเนี่ยน็อตเนี่ยครับมีอยู่6ตัวนะครับน็อตรอบๆเนี่ยมีอยู่6ตัว พอยิงตั้งอันนี้นะครับมันมีหลอดเนี่ย มันมีหลอด เราค่อยๆยกแยกยกแยกเอาออกก่อนเนาะ เอาไอ้ตัวฝานี้ออกก่อนนะครับค่อยๆงัดออกทางนี้ครับเนาะ ยกแยกยกแยกไปพอหลุดปุ๊บ นะครับก็มาเอาทางนี้ออก นะครับมาเอาทางนี้ออกครับเปิดฝานี่ก็ได้เนาะ เอาทางนี้ออกแต่ข้างในนะครับ มันจะมีหลอดอีก2หลอดนะครับ ที่ปัญหาแต่เอาออกไม่ยากแล้วถ้าเอาทางนู้นออกต้องเอาทางนี้ออกก่อนครับต้องเอาด้านหน้าออกก่อน เนาะนะครับมันจะมีอยู่2หลอด ครับ ก็ค่อยๆยกแยกอีกเหมือนกันนะยกแยกยกแยกเอาออกได้ครับเป็นอันเสร็จพิธีครับท่านจะใส่ลูกยางแต่นี้เวลาประกอบ หลักการง่ายๆครับจำไว้เลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ถอดที่หลังใส่ก่อน ถอดออกก่อนใส่ที่หลังนะครับ ก็ พอเวลาประกอบครับ ก็ให้ใส่ด้านนี้ก่อนเนาะใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ เนี่ยประกอบไอ้เสื้อมันเข้าไปก่อน แล้วถึงใส่เฟืองตามไป นะครับถึงใส่เฟืองถึงใส่แกน PTO ตาม นะครับมันจะประกอบง่ายครับพอประกอบด้านนี้เสร็จก็ นะครับมาใส่เฟืองด้านนี้ นะครับมาใส่เฟืองด้านนี้ใส่แว่นตาด้านนี้ ครับแล้วก็ อัดน็อตให้แน่นแล้วก็ นะครับใส่เฟืองใส่อะไร ให้เรียบร้อยครับเป็นอันใช้ได้ครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่หลอดนะครับที่เนี่ยมันถ้าคนไม่เคยโอ้โหผมนี่ทำใหม่ๆทีแรกนี่กว่าจะเอาออกจะได้มันออกอย่างไรเว้ยมันเยอะแยะหมดเหมือนกัน ครับก็กว่าจะรู้นะครับจำไว้อย่างหนึ่งครับอย่าเปิดด้านนี้ก่อนเนาะเปิดด้านนี้ก่อน แล้ว จำไว้เลยเนาะถอดก่อนใส่ทีหลังครับถอดทีหลังใส่ก่อน ครับขอถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ 060 0907472052ครับ 0629497908 สวัสดีครับ